โอ้ บรรยากาศดีหลายพี่น้องจ้า เป็นจังใดกันแน่น้อจ้า ทางพุ้นคือทางพี้บ่ คาแต่เฮ็ดคลิปเรียวพี่น้องจ้า มาเบิ่งเอาเด้อนี่ คาแต่เฮ็ดคลิปเรียว ผลที่ได้พี่น้องจ้า พุ้นทางหลังพุ้น มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย คาแต่เฮ็ดคลิปเรียวหลายพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำจ้า ข้าวขอบเบิด เอาโลดพี่น้องคะ เบิ่งเอาโลดพุ้นน่ะ โอ้ย สั่นแล้ว สั่นแล้วนะคะ ค่ะ ตั้งแต่อันแล่นลงคลิปเรียวพี่น้องจ๋า ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ได้เกี่ยว ข้าวขอบเบิด เอาโลดพี่น้องจ๋า นั่นน่ะ ย้านลงคลิปบ่สม่ำเสมอหลายก็เลยฮอดแต่บ่มีเวลามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องจ๋า ข้าวสาลีก็กรอบก็แห้งเบิดแล้วล่ะจ้า ข้าวขอบเด้อบาดนี้ ข้าวขอบ คาแต่ลงคลิปหลายนะคะ ว้าย พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ได้นะคะ จักสิว่ายากอันใดแน่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ แม่นจังใดชาวเรียวก็ต้องสู้ๆ ต่อไปพี่น้อง ข้าวขอบก็ปล่อยให้ขอบไว้จังซี่ล่ะซะก่อนจ้า สู้ๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องชาวเรียวจ้า หมั่นลงคลิปบ่อยๆ นะคะ เช้าเที่ยงเย็น หากเฮาลงสม่ำเสมอแล้ว ก็รอเพียงแค่อันเจ้านายเพิ่นสิส่งระบบการตั้งค่ามาให้พี่น้อง รอเครื่องมือการตั้งค่าเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก็ลงคลิปไปซะก่อนพี่น้อง ใสๆ ข้าวก็ขอบแล้วล่ะจ้า ไป สู้ๆ กันต่อพี่น้องจ้า ขยันลงคลิปบ่อยๆ จักมื้อหนึ่งก็ประสบความสำเร็จเองล่ะจ้าพี่น้องจ้า ไม่มีความสำเร็จใดวิ่งหนีเราได้หรอกจ้าพี่น้อง สู้ๆ แล่นไปให้ถึงฝั่ง จักมื้อก็ถึงฝั่งฝันเองจ้าพี่น้องจ้า สู้ๆ จ้า เป็นกำลังให้ รถไฟส่งสินค้าประเทศเยอรมันพี่น้องจ้า อันนี้เพิ่นเป็นรถขนไม้นะคะ รถขนไม้ เพิ่นใช้รถไฟขนส่งนะคะพี่น้องจ้า รถไฟขนไม้ หรือส่งสินค้านะคะ ทางรถไฟจ้ะ ไปแล้วพี่น้องจ้า อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างของประเทศเยอรมนีนะคะ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องในมื้อนี้นะคะ รถไฟ รถขนไม้พี่น้องจ้า ขนส่งนะคะ รถไฟส่งสินค้าประเทศเยอรมันพี่น้องจ้า อันนี้เพิ่นเป็นรถขนไม้นะคะ รถขนไม้ เพิ่นใช้รถไฟขนส่งนะคะพี่น้องจ้า รถไฟขนไม้ หรือส่งสินค้านะคะ ทางรถไฟจ้ะ ไปแล้วพี่น้องจ้า อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างของประเทศเยอรมนีนะคะ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องในมื้อนี้นะคะ รถไฟ รถขนไม้พี่น้องจ้า ขนส่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า สู้ๆ จ้า